ครับสวัสดีครับ วันนี้รดน้ำต้นผักครับ นี่ ทีนี้ต้นตำลึงนะครับต้นตำลึง เรา เพื่อปลูกรักษาไว้เพื่อจะเอาต้น ต้นลำของเขา เอาลำต้นของเขาครับ หรือยอดของเขาที่ไปประกอบอาหารได้ ไม้ตำลึง ไม้ตำลึงที่ไปประกอบอาหารได้
<laughs>
ครับ นี่ต้นตำลึงที่ เรารักษาไว้นะครับแล้วเอามาปลูกเลยนะ ปลูกแล้วก็ทำร้านให้เขาขึ้นนะทำข้างทำข้างให้เขาขึ้นครับ เนี่ย ขึ้นให้ขึ้นกับต้นต้นไม้ใหญ่เลยนะ ต้นสะเดา นี่คือต้นสะเดาครับต้นสะเดาเนี่ย เราก็ทำ นั่งร้านเรื่อยๆทางเขาเลื้อยขึ้นนะ เลื้อยขึ้นไปตาม ข้างแล้วขึ้นต้นไม้ใหญ่เลยนะ เพื่อ คือจุดประสงค์ของเราคือต้องการ ลำต้นของเขาครับต้องการลำต้นของเขาเพื่อให้ เขาเจริญงอกงามแล้วก็ ถึงได้รดน้ำทุกวันนะครับ เนี่ยต้นสะเดา ต้นสะเดาใหญ่นะครับ ที่เราทำนั่งร้านให้เขา คือทำคางให้เขาครับ ให้เขาขึ้นตามเลื้อยขึ้นตามค้างแล้วก็ ขึ้นต้นสะเดา คือตำลึงนี่ก็ขึ้นได้สูงนะต้นตำลึงนี่ เขาเพราะเป็นเขาเป็นประเภทไม้เลื่อยครับ ไม้เลื่อยถาวรเป็นประเภทไม้เลื่อยไม่ถาวรครับ นี่คือต้นตำลึงที่เรา เอามาปลูกเลยนะครับ ปลูกให้เป็นเป็นกิจลักษณะเลย เพื่อให้เขา เพื่อเราต้องการอยากจะได้ลำต้นของเขาครับ อยากได้ลำต้นของเขา ในส่วนยอดส่วนใบของเขาก็ประกอบอาหารได้นะครับ ตัวนี้ก็คือต้นแปลงผักชีครับ ผักชีลาวนะ ผักชีลาว สำหรับผักชีจีนกำลังเกิดกำลังงอกครับเนี่ย ผักชีจีนนะครับ งอกเยอะเลยเนี่ย ต้นผักชีจีนนะครับ เรา มาเพาะ เอาเมล็ดมาเพาะมา เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็เก็บเก็บเก็บฟาง ให้ออกมาบางหน่อยให้เขาขึ้นได้ง่ายให้ขึ้นได้สะดวกครับ นี่คือแปลงผักชีนะครับ ในส่วนนู้นก็เป็น ในส่วนนู้นก็เป็นเป็นต้นพริก ต้นพริกต้นมะพร้าว ต้นมะขามเทศนะต้นนี้ที่เป็นพุ่มเขียวๆหน่อย ต้นมะขามเทศ นี่ก็นี่มะม่วงครับ ต้นมะม่วง ช่วงนี้เราจะใช้ฟางมาคะมาคลุมนะครับเวลารดน้ำแล้วเขาจะได้ชุ่มชื้นได้ตลอดทั้งวันเลย ฟางมาคลุม เพื่อให้เขาได้ รับ น้ำ เพื่อจะนำไปปรุงอาหารของเขาครับ เพื่อเขาจะได้ดูด อาหารของเขาได้สะดวกครับ นี่คือกิจกรรมของวันนี้ครับ ที่เราต้องการที่จะให้มัน รักษาความ นั้นให้ ให้เขาได้รับ ความชื้นอยู่ตลอดนะ รดน้ำทุกวันนะให้น้ำทุกวันครับ เพื่อจะได้นำไปปรับปรุงอาหารของเขา ดูดอาหารจาก ความชุ่มชื้นไปแล้ว หล่อเลี้ยงลำต้นของเขาครับ ครับ พบกันใหม่ครับ